โอมชานติ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พร้อมกับการมีการจดจำให้ใส่ใจอย่างเต็มที่กับการศึกษานี้ โดยการมีการจดจำลูกจะกลับมาบริสุทธิ์ และโดยการศึกษาเล่าเรียน ลูกก็จะมาเป็นนายของโลก คำถามของเมอรีในวันนี้ความพยายามอะไรลูกจะต้องทำขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับทุน คำตอบเพื่อที่จะได้รับทุนให้เอาการติดยึดของลูกออกจากทุกสิ่ง ลูกจะต้องไม่จดจำทรัพย์ ลูก ลูกลูกหรือบ้านของลูก จดจำชิปบาเท่านั้น ให้สังเวยตัวลูกเองให้หมด เพียงเท่านี้ลูกก็จะได้รับสถานะที่สูง สติปัญญาของลูกนั้นควรจะมีความซาบซึ้งว่าลูกนั้นกำลังจะผ่านการสอบที่สำคัญมากๆ การศึกษาของเรานั้นสำคัญมากๆ และผู้ที่กำลังสอนเราก็คือพ่อเอง ผู้ขจัดความทุกข์และผู้ประทานความสุข บาบาผู้เป็นที่รักที่สุดนั้นกำลังสอนเรา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะทำหัวของลูกให้ดี จงเอาปริมาณของน้ำทิพย์แห่งความรู้นี้ทุกวันทุกวัน พร้อมกับการมีการจดจำลูกแน่นอนก็ยังจะต้องใส่ใจอย่างเต็มที่ในการศึกษานี้ เพราะผ่านการศึกษานี้ที่ลูกจะสามารถรับสถานะที่สูงได้ จุดที่สอง เราเป็นของสกุลที่สูงส่งที่สุด พระเจ้าเองกำลังสอนเราให้อยู่ในความซาบซึ้งเช่นนี้ซึมซับความรู้นี้แล้วก็คงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้พระเจ้า พรของบัพจดาสำหรับเรา ขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และให้มีคุณสมบัติพิเศษของความพึงพอใจและขณะเดียวกัน อยู่อย่างเต็มไปด้วยความสำเร็จในข้อสอบที่ยากเย็น ความพึงพอใจเป็นคุณสมบัติพิเศษของบรามินการอยู่อย่างพึงพอใจอยู่กับบทบาทอะไรก็ตามที่ลูกได้รับคือการสร้างความก้าวหน้า ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ถ้าแม้นบางคนดูหมิ่นลูก ลูกนั้นของผู้ประทานไม่สามารถที่จะถูกทำให้ไม่พึงพอใจในเหตุการณ์ใดๆได้ ลูกนั้นจะอยู่อย่างพึงพอใจอยู่กับตัวลูกเองแล้วก็ยังกับคนอื่นๆด้วยสำหรับสิ่งนี้ให้มีความมุ่งมั่นว่าไม่ว่าข้อสอบจะยากเย็นอย่างไร ลูกนั้นแน่นอนจะต้องคงอยู่อย่างพึงพอใจ ต่อมาลูกก็จะได้รับความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง คติพจน์ในวันนี้พระอาทิตย์แห่งความสุขขึ้น สูงในหัวใจของผู้ที่มีความสุข อัจฉะโอมชานติ